5 ยกกำลัง x เท่ากับ 125 แล้ว x กำลัง 5 มีค่าเท่าไหร่ อันดับแรกทุกคนดูที่อาจารย์ไฮไลท์สีเขียวนะครับ มันคือเรื่องเลขยกกำลังการแก้สมการนะครับ ตัวเลขยกกำลังตัวแปรนะมันคือเรื่องเลขยกกำลังครับผม การแก้สมการเลขยกกำลังแบบนี้นะครับ ไอเดียง่ายๆเลยคือการทำฐานตรงนี้ให้มีค่าเท่ากันนะเพราะฉะนั้น 5 กำลัง x เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ขวามือเนี่ย125 เราสามารถเปลี่ยน 125 ให้เป็นฐาน 5 ได้นะครับ ถ้าใครท่องได้หรือยกกำลังได้เนี่ย 125 มันคือ 5 กำลัง 3 ครับทุกคน พอเราทำได้แบบนี้แล้วเนี่ย หลักการคือทำฐานให้เท่ากัน เท่ายัง ถ้าฐานเท่ากันแล้วจับข้างบนมาเท่ากันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นคำตอบ x จะตอบ 3 จำไว้นะหลักการตรงนี้นะครับทำฐานให้เท่ากันนะทำยังไงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เท่ากันแล้ว สรุปเลย x ตอบ 3 นะครับ แต่โจทย์ไม่ได้ถามค่า x ครับ โจทย์ถามว่า x กำลัง 5 มีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น x ตอบ 3 ใช่ไหมเราก็ 3 ไปแทนตรงนี้คำตอบจะได้เป็น 3 กำลัง 5 สิ่งที่โจทย์ถามนะ คือ x ยกกำลัง 3 นะครับ 3 กำลัง 5 คือ 3 คูณกัน 5 ตัว เราลองไปคูณมานะครับ 3 คูณ 3 คูณ 3 5 ตัวจะได้เป็น 243 ครับผม ลองคูณดูเวลามีน้อยนะครับ ขออนุญาตเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ฝนฟับเลย